ครับ
ปะทะเจ้าหญิง
รวม ครับ
M District
วันนี้มางานครบรอบ 1 ปีครับ เป็น The M District The First Anniversary World Celebration ครับ ก็ยินดีด้วยครับกับ M District แล้ววันนี้ได้เล่นโชว์พิเศษกับน้องโฟฟกับน้องเนยด้วยครับ
เจอน้องเนยเป็นไงบ้างคะ
ครั้งแรกครับได้เจอครับ ก็เขาน่ารักมากเลยนะแบบจะมีบางอย่างเวลาเขาสื่อสารกับเราเรารู้สึกว่าเราเข้าใจว่าเขาอะไรอยู่อะไรเงี้ย
แต่ไบร์ทเจอบ่อยแล้ว
ไบร์ทเจอบ่อยไบร์ทเล่าให้ผมฟังตลอดนี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้เจอไบร์ทจะเล่าให้ฟังตลอดว่าเขาน่ารักยังไงเนี่ยครั้งแรกได้เจอครับ
ก่อนจะมางานนี้แบบไบร์ทว่าไงบ้างว่าเอ้ยเดี๋ยวเตรียมตัวเจออะไรเงี้ย
ไบร์ทก็บอกว่า นายบอกว่าไบร์ทบอกว่าเขาน่ารักมากเดี๋ยวผมเนี่ยเคยถามว่าไบร์ทเข้าใจได้ไงว่าเขาจะสื่อสารอะไรไบร์ทบอกว่าพออยู่ใกล้ๆเขาเดี๋ยวเธอจะเข้าใจเองเพราะว่า เขาสื่อสารได้จริงๆ
โดนตกไหมคะ
อืม
นะครับโอ้น่ารักน่ารักครับ
โดนตกไหม
อ๋อ
<chuckles>
เดี๋ยวฝากงานกันเนาะเผื่อใครจะมาเที่ยวกันค่ะ
ครับ ครับก็ขอฝากM District ไว้นะครับครบรอบ1ปีแล้วแล้วก็ผมว่าเป็นช่วงปลายปีผมว่าทุกคนก็คงเป็นเทศกาลเฉลิมฉลองต่างๆก็สามารถมาเที่ยวครับที่ M District ได้นะครับแล้วก็สามารถมากินข้าวช้อปปิ้งอะไรได้หมดเลยครับที่ M District ครับ
แล้วตกปีใหม่ไปไหนเอ่ยคะแบบมีไปเที่ยวไหนไหมเอ่ย
ปีใหม่ผมก็มีงานอยู่ที่นี่ครับไม่ได้ไปไหนครับปีใหม่ก็มีงานอยู่เพราะว่าช่วงนี้กำลังเตรียมคอนเสิร์ตของปีหน้าอยู่ครับก็เลยวุ่นๆกับการเตรียมคอนเสิร์ตครับ
หรือว่าก่อนหน้านี้เราไปเที่ยวเหมือนแบบครบแบบเสร็จแล้ว
ใช่ครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ไปเที่ยวมาแล้วด้วยใช่ครับ
ค่ะถามถึงทริป
ครับ
สั้นๆนะคะไปเที่ยวเป็นไงบ้างเอ่ยคะสนุกไหมคะ
ปารีส
สนุกครับสนุกครับก็ผมว่าน่าจะเป็นทริปในรอบหลายๆปีเลยที่เราได้มีโอกาสไปเที่ยวกันเนาะ
ค่ะเพราะว่าไปนานๆทีจะลาได้นาน
ใช่ไว้นานๆทีจะได้มีโอกาสลาด้วยแล้วก็เป็นทริปที่เราตั้งใจกันอยู่แล้วว่าแบบไบร์ทเขาอยากไปเยี่ยม พี่สาวเขากับหลานเขา
อืม
แล้วเราก็คุยกันแล้วว่าเราไม่ได้หยุดกันเลยทั้งปี2ปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ยก็เลย ต้องล็อกวันไว้เลยครับคือถ้าเกิดวันหยุดถ้าเราไม่ล็อกวันไว้มันก็จะมีคนเข้ามาเอาคิวนู่นเอาคิวนี่ใช่ไหมก็ต้องล็อกไว้เลยว่า
เออ
เราจะหยุดไปด้วยกันครับ
จริงๆ plan ไว้นานไหมครับพี่โตว่า
plan ไว้ตั้งแต่ประมาณต้นปีนะครับว่าจะไปครับ
อ๋อ ค่ะก็สนุกสนานอันนี้เอาไบร์ทฝากมาถามนะคะว่าเป็นหลังจากที่สัมภาษณ์ไป
ครับ สัมภาษณ์ถามได้ตรงๆไม่ต้องเขินว่า
เราก็เกรงใจ
นี่คนสัมภาษณ์ก็แบบ ถามเลย จะถามว่าอะไรครับ
ถามว่า เรื่องราวที่เขาเล่ากันมาว่าแบบมีน้องอะไรเงี้ยจริงไหมคะหรือยังไงเอ่ยเท่าที่เล่าได้ค่ะ
อ๋อ ก็ ถามว่าอยาก แหมยิ้มตากล้องยิ้มเนี่ยผมยังไม่ตอบเลยตากล้องแบบ
ไม่เราก็เกรงใจอ่ะเราก็เกรงใจ
ตากล้องยิ้มเลยครับก็ถามว่าอยากมีไหมอ่ะผมอ่ะ อยากมีนะผมรู้สึกว่าแบบแค่เราอยู่กับหลานเราก็มีความสุขมากๆแล้วอ่ะแต่ด้วยแบบด้วยเวลาของเราทั้งคู่ที่เราทำงานเนอะก็อยากมีครับแล้วก็
อืม
ถามว่าตอนนี้ มีหรือยังก็ ยังไม่ได้มีนะครับก็อย่างที่บอกว่ายังไม่ได้มีครับ ถามว่า อยากมีไหมอยากครับถามว่าเมื่อไหร่ถ้าเกิดมีจะบอกไหมบอกแน่นอนไม่ได้หลบไปไหนอยากประกาศจะแย่ครับทางนี้ก็อยากจะบอกเหมือนกันว่ามีเพราะว่าแค่เล่นกับหลานก็มีความสุขมากๆแล้วครับแต่ เวลาอะไรต่างๆของเราตอนนี้มันค่อนข้างจะ ยุ่งกันมากๆครับ
แต่หลายคนมาสะดุดกับแคปชั่นนะคะปารีส
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ คือ เชื่อไหมครับตั้งแต่ผมยังไม่ขึ้นเครื่องไปเลยผมลงเหยียบเดินลงจากรถที่สุวรรณภูมิปุ๊บ คนที่มาต้อนรับผมบอกว่ายินดีด้วยนะครับมีลูกแล้ว <laughs> ผมเลยบอกว่า ผมยังไม่ได้ คือทุกคนลุ้นแล้วทุกคนบอกว่าน้องปารีสมาแล้วใช่ไหมครับเรายังไม่ได้เหยียบ ที่ปารีสเลยเขาบอกว่ายินดีกับน้องปารีสแล้วนะครับก็ขอบคุณผมว่าขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยกันตั้งชื่อแล้วในคอมเมนต์ก็มีแต่น้องปารีสนุกโคซองน้องร้องน้องอะไร แบบ คอมเมนต์ไม่มีแบบเดินทางปลอดภัยทุกคนบอกว่าขอตั้งชื่อลูกอะไรเงี้ย
เออ
ขอบคุณผมขอบคุณที่เอ็นดูและขอบคุณที่ติดตามครอบครัวของเราครับ
อืม
อยากมีไหมอยากมีครับอยากให้ทุกคนเห็นน้องปารีสเราก็อยากมีครับผมก็เดี๋ยวรอดูกันครับรับรองว่ามีผมบอกแน่นอน
แล้วจริงๆที่โพสต์ไปว่าน้องปารีสนะคะอันนั้นอะคือทำไมถึงโพสต์
ก็เพราะว่า 1,000 กว่าคอมเมนต์ที่เม้นต์มามีแต่ชื่อน้องปารีสน้องปารีสเลยครับเราก็เลยไปที่ปารีสเราก็สวัสดีน้องปารีสเลยก็เรามาที่ปารีสแล้วครับ
อ๋อ
ใช่อยากมีไหมเราก็อยากมีครับ
อ๋อค่ะแต่ว่าก็ดีใจที่ทุกคนให้กำลังใจ
ขอบคุณที่ให้กำลังใจครับเราก็อยากมีไม่ใช่ว่าไม่พยายามเราก็อยากมี
เออ
ค่ะ
อย่างที่ปารีสมันเติมความสุขยังไงให้กันบ้างไหมครับพี่
ครับ อ๋อผมว่าการได้ไปหยุดและการได้ไปใช้เวลาด้วยกันนะครับมันดีอยู่แล้วแหละแล้วก็ผมว่าการได้หยุดแล้วก็ไปพักบ้างไบร์ทเองก็ทำงานหนักมากๆครับแล้วก็ผมเองก็ปีที่ผ่านมาก็หนักมากๆการได้ใช้เวลาได้ไปหยุดอยู่อ่ะก็ดีครับ
อืม อืม เหมือนได้ไปชาร์จพลัง
เหมือนได้ไปชาร์จพลังใช่แล้วก็เหมือนได้ไปไบร์ทเขาได้ไปเยี่ยมญาติไปเยี่ยมพี่สาวเขาด้วยครับแล้วตัวผมเองก็ได้ไปอยู่บ้างแบบไปอยู่เฉยๆไปใช้เวลาด้วยกันนะครับเพราะว่าอยู่ที่นี่เรายุ่งมากเพราะเวลาเราสวนทางกันเวลาเรา เนี่ยเขานอนผมตื่นผมกลับไปนอนเขาตื่นอะไรเงี้ยมันสวนทางกันครับ
ค่ะแต่ว่าถ้าสมมติเนาะจบจากคอนเสิร์ตใหญ่จะมีไป
อืม
plan ไปเที่ยวด้วยกันอีกไหมคะ
อยากสรุปจะให้เป็นชื่อน้องปารีสหรือชื่อเป็นเดี๋ยว
เพื่อ
กลัวว่าเดี๋ยวกลัวว่าไปญี่ปุ่นก็จะเป็นน้องซูชิไง
เอาใจช่วย <laughs>
น้องโตเกียวน้องวาซาบิอะไรเงี้ยคือผมก็
ไม่ก็โตเลือกเลยน้องอะไรก็ได้เออที่ไหนก็ได้
เออ เอาเราเรียกเป็นบุฟเฟ่ต์เหรอ
เราเชียร์เราเชียร์
เออ
แหมมันก็ไม่ได้จำเป็นต้องไปถึงเมืองนอกไหมแหมมันก็
อ่า
มันอยู่ที่จังหวะแล้วอยู่ที่เวลาอยู่ที่หลายๆ
น้องผัดไทยก็ได้
อ๋อ
อย่างใช่ เราสามารถพูดเรื่องนี้กันได้ขนาดนี้เลยเหรอครับโดยที่เราไม่เขินฮะ
เออค่ะแต่ว่าก็ดีใจที่ทุกคนเชียร์เนาะค่ะ
ขอบคุณมากๆครับทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วขอบคุณมากๆที่แบบที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวเราติดตามทั้งผมแล้วก็ติดตามทั้งไบรท์แล้วก็ช่วยกันเม้นไม่ว่าจะเป็นชื่อไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามมันมีความน่ารัก
อืม
ที่คุณเขียนเข้ามาเราขอบคุณมากอ่านแล้วเราก็ยิ้มและมีความสุขไปด้วยครับ อยากมีไหมอยากมีครับจะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังครับขอบคุณที่คาดหวังในตัวผมนะครับ เดี๋ยวมีแล้วบอกแน่นอนครับ
อ่าอวยพรปีใหม่แฟนๆหน่อยค่ะ
โอ้ยวันปีใหม่หน่อย
ครับก็ปีใหม่ปี 2025 นี้นะครับขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็ผมเชื่อว่าไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าสุขภาพที่แข็งแรงของตัวคุณเองและครอบครัวและคนใกล้ชิดของคุณนะครับก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงมากๆปีหน้าขอให้คิดอะไรสมปรารถนาทุกอย่างนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับขอบคุณครับ Happy New Year ครับ
ค่
ขอบคุณค่ะอินเสิร์ตก่อนค่ะพี่เต๋อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นึกว่าปีหน้าน้องปารีส
เอ้ยพี่โต
เดี๋ยว
หยอกหยอกหยอก
ถ้าผมไปญี่ปุ่นก็จะเป็นน้องโตเกียวละ
อ๋อ
น้องซูชิ
ปีหน้ามีหลายคอนเสิร์ตสุดท้ายจะชื่อว่าน้องคอนเสิร์ตก่อนมั้ง
อ๋อ เดี๋ยวเชียร์
ใช่
เอ็นดู
ฮะน้องข่าวน้องข่าว น้องข่าวน้องอ่านข่าว
น้องข่าว
ครับ เขาเต้นใช่ครับเขาเต้นเก่งก็ ผมแลกกันให้เขาผมสอนเต้นแล้วเขาเดี๋ยวผมให้เขาสอนเต้นเลยผมสอนเล่นเปียโนให้
อ่ะถ่ายรูปพี่โตเลย
อ่ะพี่โต
ครับ
อย่าเพิ่งวีนค่ะได้มาอีกรอบค่ะพี่โต
อ่ะระหว่างรอ อ๋อพี่โตค่ะทราบว่าคอนเสิร์ตทุกคนรอคอยเลยโอ้
ครับผมก็ปีหน้าครับจะกลับมากับ Piano and I The Bakery Songbook 2 ครับ
ค่ะ
รอบที่แล้วเนี่ยเล่นไปแล้ว 2 รอบ แล้วก็โซเอาทั้ง 2 รอบ ปีหน้ามีนาคมครับจะกลับมากับ Piano and I The Bakery Songbook 2 ครับ
ค่ะ
รับรองสนุกสนานแน่นอนใครที่คิดถึงเพลงของ Bakery เพลงของ Dojo City เนี่ยเราเจอกันในคอนเสิร์ต Piano and I ครับ
ค่ะหลายคนกลัวว่าบัตรมันจะหมดเร็วค่ะ
ต้องรีบครับ ก็ขอบคุณที่อุดหนุนขอบคุณที่ติดตามในคอนเสิร์ต Piano I ทุกๆครั้งนะครับ ก็ขอบคุณที่แบบขอบคุณที่กดกันแย่งชิงบัตรกันขอบคุณมากๆครับผมครั้งนี้ตั้งใจทีมงานทุกคนตั้งใจมากผมตั้งใจมากที่ทำให้เป็นคอนเสิร์ตที่แบบมีความสุขและสนุกมากๆฉะนั้นเนี่ย รีบจับจองบัตรกันนะครับครับผมขอบคุณครับปีหน้ามีหลายคอนเสิร์ตเลยครับแล้วก็คอนเสิร์ตอื่นแต่ยังพูดไม่ได้เอาคอนเสิร์ตนี้ก่อนครับมีนาคมครับ
ค่ะเอาคอนเสิร์ตแง้มๆนิดนึงได้ไหมคะเซอร์ไพรส์หรือว่าอะไรที่พอจะแบบแขกรับเชิญ
จะมีอะไรบ้างเออ
ผมว่าแขกรับเชิญเนี่ยครับ Piano and I เนี่ยเราจะมีปีนี้เราเล่นมาแล้ว2คอนเสิร์ตครับผมปีหน้าก็จะมีคอนเสิร์ต
ค่ะ
Piano and I อีก3คอนเสิร์ตด้วยกันใช่ไหมครับผมถึงบอกว่าไม่มีเวลาไปไหนเลยชื่อว่าน้องคอนเสิร์ตดีกว่านะครับชื่อว่าน้องเปียโนแล้วกัน
เออ
ครับผมก็ปีหน้าจะมีอีก3คอนเสิร์ตครับผมเริ่มที่ Piano and I The Bakery Songbook 2ก่อนเลยครับก็เจอกันเดือนมีนานะครับ
ค่ะ อ๋อก็ซื้อบัตรได้เลยตอนนี้ตั้งแต่วันนี้
ขายบัตรในเดือนมกราคมครับผมก็คอนเสิร์ต
อ่า
Bakery Songbook 2เนี่ยก็จะมีB5 พี่นพพี่ป๊อตพี่บูลิน
อ่า
ไทอัมคิงดอมอะไรครับพี่บอยไกลรุ่นที่เราคิดถึงไงครับรุ่นเบเกอรี่ครับ
ค่ะและอีกมากมาย
และอีกมากมายครับผม
แล้วมีไบค์ขึ้นด้วยไหมคะ
ไรฮะ
ไบค์ไปเชียร์ไบค์ไปเชียร์
ไร น้องเบเกอรี่
อ่า
เนี่ยคอมเมนต์มีแต่ชื่อเด็กเนี่ย
ขอบคุณนะค
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะขอบคุณครับ
ะ
ใช่ใช่
หรือว่าไบรท์
ต้องมีลูกวัน10 คนเนี่ยเพราะตอนนี้ลูกแบบชื่อลูกเยอะหมด
เออ
ชื่อนำจำนวนไปแล้วขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ